ที่สยามตัดเข้ามาสยามซัดเร็วนี้มุมแคบ ปัดทิ้งไปก่อนครับ โอ้ได้ทักแรงๆก่อนครับในช่วงแรกครับของทางโคราชอ่าครับสุยาเปิดเข้าไปแล้วขึ้นโหม่งลงนี้ชนคานอีกโอ้โหไม่ได้ประตูครับเหลือเชื่อ อ่าครับหยอดเข้ามาออสมันได้โขกแล้วก็โอ้โหปัดข้ามคานอีกโอ้โห ว่าจะเสียบคานครับลูกนี้ อ่าครับพลิกมาจังหวะนี้ฟาบิโยฟาบิโยไม่ยอมไหลไปด้านนอกครับยังได้อยู่ออสมัน มาทีหนึ่งอนันต์โยกเข้ามาอนันต์ตัดเข้ามาอนันต์ซัดเลยลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยหนึ่งศูนย์ครับ โอ้ประตูที่เรารอคอยมานาทีแรกครับของครึ่งหลัง
จังหวะเข้าขวาแตะสองครั้งแล้วยิงเลยครับ
มาอนันต์ไม่กลัวเลยครับจังหวะนี้ไหลมาให้สุยาหยอดมาลูกนี้ตวัดยิงติดบล็อก แล้วซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับโอ้โหสองศูนย์ครับ
โยกมาแล้วไหลครับมี overlap มาโดยสุริยาแล้วเปิดเข้ามาบอลตกตรงนี้
ออสมานออสมานหยอดเลยครับเนเกบ้าหลุดแล้วเนเกบ้าเดี่ยวตัวตัวเนเกบ้าตัวตัวยิงลูกนี้สามศูนย์ครับโอ้โหเรียบร้อย ไม่มีธงด้วยครับโอ้โห
จังหวะบอลสวนกลับตรงนี้ไม่ล้ำหน้านะครับอยู่ในลายชัดเจน แล้วก็มีความเร็วอยู่แล้วครับแต่หนีไปได้แล้วแปร
อ่าที่ลำพูนวอริเออร์สเตเดียมนะครับครับเป็นลำพูนวอริเออร์ครับเปิดบ้านชนะนครศรีมามาสด้าเอฟซีไปครับสามประตูต่อศูนย์ครับ